สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีทุกคน พี่น้อง พบกันเช่นเก่าเช่นเคยกับช่องน้องเดือนพี่น้อง ป้า กับดีแจ้งค่ะ กล้องตกแตกได้น้องเยื้ยม น้องเยื้ยมพาลุยพี่น้อง โอ้ย รถมันโดด สบายดีป่าลุง จักสิไปไสดอกพี่น้องเอ้ย บ่แม่นไปเที่ยวดอก บอกตอนเที่ยวบ่ได้ อันนั้นใส่ไปซื้อของพี่น้อง ได้ค่ะ แม่น โอ้ย ผมเริ่มยาวแล้วอะ เอฟซีก็มาซัพพอร์ตมาเนาะ ให้แม่น้องเดือนกับน้องเยื้ยมไปอันเฮ็ดผมทรงสวยๆ นี่นะ น้องเยื้ยม อยากได้อยู่น้องเยื้ยม ได้อยู่ แน่ <laughs> สองใบเลย
ผมไปซื้อมา 60,000
เอาให้แล้ว เจ๊อันแตกเงินแน่ แม่เฒ่าเทนให้มาแตก
เอามาถอกแล้วมันเป็นของปลอม ไปมาซื้อในห้างเอื้อยแล้วไปถอกไปใส่กันแล้วของเอื้อยมันเป็นสีชมพู
เอาบี เอาบีขวดใหญ่นะ ขวดเท่าใด
ขวดละ 100
อันหนึ่งนะ
เอาสองขวดโลด
อันนี้ อุ้ย อัน
บ่แม่น 70 อัน <laughs> ขวดพิษ
เอาไหม
อันนี้นะ 200 ได้ 220
เออ อันนั้นสองอันน่ะ สองอันน่ะแสน
เป็นมาเด้อน้องเยื้ยม โชว์เงินเด้อ
แสนเท่าไหร่บ่จื่อ อันที่ว่าอันหนึ่งน่ะ 70 อัน 75,000 บ่ ก็ลืมชื่อ
มาซื้อบีพี่น้องเอ้ย ไปใส่พวกเนื้อพวกอาหารเนาะ เวลาเฮ็ดดิบเฮ็ดสุกก็จั่งแซ่บนะพี่น้อง เพิ่มความขม
ที่มันดังในติ๊กต็อกนะ กินแล้วมันระบาย
ให้เก็บ
บ่ มันก็สิตรงเวลานะ ตื่นขึ้นมาแล้วมันสิดีกว่าเก่า มันเป็นนะ ดังในติ๊กต็อกก็เลยเอามาขายบ่ได้แม่ว่าขาย
นักเรียนกำลังไปโรงเรียนพี่น้องเอ้ย ตอนก็ประมาณ 7 โมงกว่า สิเข้า 8 โมงนี่แหละ ร้านค้าในหมู่บ้าน ขี่รถน้องเยื้ยมมาพี่น้องเอ้ย รถเฮานะ พ่อน้องเดือนขี่เมือ รถคันเดียว พ่อน้องเดือนขี่เมืออาบน้ำ ขึ้นเลยนะ แล้วงานไปเที่ยวบ้านโพนน้องเยื้ยม
เออ อยากไปอยู่
พากันถ่ายคลิปเนาะ
เขาใหญ่ไปอยู่บ่ บ่ได้ฉีดวัคซีน
อ้าว ก็บอกเขาว่าเขาก็หากินแถวตลาดเขา หากินข้าวปุ้นกินเฟอแถวนั้น
ไปเสียทานนะ ป้าลุงซัพพอร์ตนะ จังสิไปหั้นนะ ซั่นละ
ถ้าป้าลุงซัพพอร์ตนะ น้องเยี่ยมจังสิไปเนาะ เพราะว่าบ่มีงบ แม่ กับแม่น้องเดือนก็บ่มีคือกัน
บ่มีงบไป ไปบัดอยากกินอยากกินนั่น บัดไปเฮ็ดแนวใดกันนั่นน่ะ
แม่ ใครอยากให้น้องเยี่ยมไปเปิดหูเปิดตาซัพพอร์ตมาเด้อจ้า FC น้องเยี่ยมจ้า มื้อนี้ทาสติ๊กผิดสี ปากดำดำ น้องเยี่ยมน่ะสวยคือเก่าพี่น้องเอ้ย เลิศค่ะ กำลังเตรียมงานตอนเช้าพี่น้องเอ้ย จักหน่อยสวยจักหน่อยคนมาหลาย บ่ได้ถ่ายคลิป ถ่ายให้เบิ่งตอนเช้าพี่น้อง จะมานอนแต่คืนนี้ย่า ยังบ่ได้เมือ แล้วบ่ได้น้องสิได้เมือนี่
ไปขวดเขาไปแสงงาน
เออ เมืออาบน้ำสิมาใหม่ <laughs> ยังเผาเพิ่นบ่ ยังถ่าเพิ่น ทางนี้ก็มีแต่ผู้ชายพี่น้อง แผนกผู้ชาย มาหาก็เห็นหน้าเห็นตาพี่น้องเอ้ย บ่าวต่าย พ่อน้องเดือนนะฮะ ก็เมืออาบน้ำพี่น้อง เพิ่นมาแต่มื้อคืนนี่ จัดการควายไปตัวหนึ่ง ตัวนี้งัวเพิ่นก็แล่แล้วเรียบร้อย เพิ่นจั่งได้เมือพี่น้อง นี่ขั้นตอนการพักกระดูก เพิ่น แม่น้องเดือนนี่เพิ่นเมืออาบน้ำ อาบน้ำแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้ามาถ่าย่อแขกพี่น้องบัดนี้ คนก็บ่ทันมาหลาย แขกบ่ทันมาพี่น้อง มีแต่พ่อครัวแม่ครัวลูกหลานเฮามาซอยกันเฮ็ด กำลังจ้อนพาข้าว ปาด เทิงปรุงเทิงซิม
ตัวนี้แจ่ว
ลวกผักเนาะ
มาแล้วแม่เนี่ยสวยค่ะ
นี่
เนาะ
เฮาบ่เห็น
กินกับป่นเอาผักอันนี้ แซ่บ
กินกับป่น กินกับหยังก็กินได้ มาเปลี่ยนมัน
กับหยังก็แซ่บบ่
คนๆ เลย
อันนั้นเอาเมียนอยู่บ่ซีฟู้ดซีฟู้ด
นั่นน่ะก็เตรียมงานพี่น้องเอ้ย เตรียมโต๊ะเตรียมตั่งจัดโต๊ะจัดตั่งท่าแขก เข้าไปเบิ่งข้างในพี่น้อง ก็บ่เห็นน้องออนกับน้องเยี่ยมว่ะ ไปหลีไสน้อ ป๊าดนี่อยู่ใน เฮ็ดอิหยังอะนะ มัดธูปมัดเทียน หรือว่าดอกไม้จันทน์เนาะ
นั่งหากับเป็นมาแล้วสิออกไปนี่แหละพี่น้องเอ้ย
อ๋อ
ยังให้แหลมแถวมา ทางบ้าน เขาเรียกเลิกเนาะ มันก็เห่าแล้ว
กำลังเตรียมงานพี่น้องเอ้ยมัดธูปมัดเทียน
มันรับโขกรับเขาเนาะ
แม่บ่าวดาวก็มา
ผู้ได้อัน
แม่สาวบัวไลแม่บ่าวโมพี่น้อง
ข้าวกินเขา
แม่บ่าวฝั่งซ้ายแล้วก็ แม่เฒ่าใหญ่เฮา พอ คนหลายก็สิมัดหลายเติบแหล้วเนาะ
ไปบ้านเนาะน่ะนี่
ใช้อย่างละอันบ่ ธูปอันหนึ่งเทียนอันหนึ่งดอกไม้ดอกหนึ่ง เฮามัดอยู่พู้คือใส่ดอกไม้คู่หนึ่ง
อ่ะเสียกูอยู่ไหน
<laughs> ไม่เท่าไม่เท่า มัดอยู่พุ่นเด้อยู่อันเฮือนยายทองนะ เออ
ใส่อันเดียว ก็คู่กับหมาคือกัน
คือว่าจะพามัดสักคู่หนึ่ง
ใส่
<laughs> เฮาลืมบ่
เนี่ยละกิ่วเด้
เออ อย่าเฮาลืมจะเลย
ดอกไม้จันทน์บ้านเฮาพี่น้องเอ้ย ดอกไม้จันทน์
แบบอันแบบบ่ได้ซื้อบ่ได้เปลืองงบ แบบประหยัดงบเนาะ
เอาไปเนาะใครสิเอาก็ไปเนาะ
ประหยัดประเพณีแนวนี้
โอ้ ประเพณีบ้านเฮา
บ้านเฮา
คือทางไทยน่ะเพิ่นสิซื้อเอาเนาะเป็นอันพวใหญ่ๆนะ
เอาไปซื้อเฮ็ดเอา
อ่า
บ่เรียนนั่นนี่
แม่สาวบัวไลพี่น้อง ทางนั้นก็กินข้าวกินน้ำกัน แม่เฒ่าเทนประจำพี่น้อง คือสิเป็นมื้อสุดท้ายแล้วพี่น้อง ที่แม่เฒ่าสิได้อยู่เนาะ แม่น้องเดือนก็ถ้าตอนบ่าย ถ้าได้บวชก็สิบ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งเด้อพี่น้อง ถ้าบ่ได้บวชก็สิถ่ายให้เบิ่ง เพราะแม่น้องเดือนก็แต่งชุดขาวมาแล้ว คิดว่าสิบวชนำแม่เฒ่า ก็ถ้าลุ้นเบิ่งว่าสิได้บวชหรือบ่เนาะ ถ้าว่ายากเวียกยากงาน คนบวชหลายแล้วแม่น้องเดือนก็สิบ่ได้บวช ต้องเฮ็ดเวียกภายนอกเนาะ แต่ถ้าคนบวชบ่หลาย ถ้ามีคนเฮ็ดเวียกภายนอก แม่น้องเดือนก็สิบวชพี่น้อง จูงแม่เฒ่าขึ้นสวรรค์ครั้งสุดท้ายเนาะ ทำบุญให้แม่เฒ่า คลิปนี้ก็สิได้ลาเลยพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้แม่น้องเดือนแหน่เด้อ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง กราบสบายดี